วันนี้นี้จะพาทุกคนไปกิน ไปช็อป ไปเที่ยวคาเฟ่ ไปตลาดปลา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
สวัสดี day สี่ค่ะทุกคน Hi ค่ะทุกคน Hi ค่ะยองสวัสดี
ดูคลิป vlog ของ P ที่เป็น introverted person ไปแล้ว เรามาดูกันว่า extroverted person อย่างนี้นะคะ vlog ออกมาจะเป็นยังไง คือ หนึ่งวันเนี่ยไปหลายที่มากๆนะคะ มีการวางแผนแบบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่า E S F J แบบนี้ vlog ออกมาจะเป็นยังไง
Hi ค่ะ วันนี้นะคะนี่จะพาทุกคนไปทัวร์คาเฟ่นี่ เริ่มจากที่แรกเนี่ยนี่จะพาทุกคนไป อยู่ตรงยนนำดงนี่เองนะคะ ก็คือตรงที่เราพัก เนี่ยอันนี้พ่อดิฉันเอง ตรงนี้จะมี จี เอส ยี่สิบห้า อยู่ใช่ไหม เราแค่ทำการเดินตรงไป บอกแล้วนะคะ ใครมาเกาหลีก็คือต้องใช้ชีวิต slow life นิดนึง
ร้านมันก็เปิด
เพราะว่าเขาอะเปิดทุกอย่างสายไง เพื่อที่จะอยู่ถึงดึกไง เข้าใจปะคนที่นี่เขาก็เลยแบบ เปิดกว่าจะเปิดร้านก็สิบเอ็ดโมงปิดหมดเลย
นี่นี่ก็ coffee
ยังไม่เปิด อันนี้ก็เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่ง เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คาเฟ่ที่นี่ก็จะเปิดสายมากๆนะคะ ถ้าใคร อยากจะมาก็
ถึงสิบถึงยี่สิบสามนาฬิกา
ใช่ คือเปิดร้านกาแฟถึงห้าทุ่ม ปิดช้าแต่ว่าเปิด เปิด เปิดช้าเหมือนกัน ว่าที่ไว้ที่ที่นะคะ ก็คือนั่นไงสีน้ำเงิน ป้ายสีน้ำเงิน อันนี้เป็นไอซ์แปนเนอร์ เป็นกาแฟแล้วก็เป็นวิปครีมด้านบน กาแฟดำปกติ อันนี้เป็นโอ๊ตลาเต้นะคะ อันนี้เป็นอเมริกาโน่ปกติ อ่ะ
ใส่กระดาษอ่ะเหรอ ที่แก้วกระดาษ
ใช่แก้วกระดาษ เป็นไง
หวานว่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรกินได้
คนก่อน
ป้าจะให้มาทำ
เป็นไง
อร่อยนี่อร่อย
เอ้า เฮ้ย ได้เมนูใหม่ ตอนแรกฉันคิดจะทำที่ที่นู่น
อันนี้อร่อย อร่อย อันนี้อร่อย
อันนี้เป็น Oatly milk เอ้ย Oatly latte ลาเต้โอ๊ตอะไรสักอย่าง
เอาแล้วที่กินนี่เหรอ
โอ๊ต อืมได้นะเอาแบ่ง
กินนี่เลย อร่อยอร่อย
ไม่ อันนี้กินอันนั้นเองก็ได้ปะ ให้ชีกินอันนี้ ชีกินได้ นี่จะลองชิมอันนี้นะคะ อันนี้เป็นลาเต้ เอ่อ อเมริกาโน่ปกติ
กาแฟ
เนี่ย
กาแฟอร่อย
กาแฟที่เนี่ย มีความติดช็อกโกแลต dark เป็น dark roast ก็คือเขาเรียกว่าคั่วเข้มใช่ปะ แต่ว่าไม่ได้ขมแบบประเทศไทยอ่ะ ของประเทศไทยอ่ะมันจะขม
ผมติดลิ้น
แล้วก็ติดลิ้นลงคอ แต่ว่าที่ที่เนี่ยเป็นแนวแบบนุ่มละมุนขมแบบเบาๆ แล้วก็นุ่มละมุนกระจายไปทั่วปากหอมๆ เน้นหอม <laughs> เฮ้ย กาแฟร้านนี้ใช้ได้เลยนะคะทุกคน ที ดี ที ดี อะไรนะ ชื่อว่า ที วาย ที ที นะคะ ที ดี ที ดี อะไรนะ คืนนี้ก็มีคาเฟ่นะคะ แล้วนี้ก็ inspire จากที่เกาหลีนี่แหละ
ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรก็ใส่เป็นก้อนๆก็ดูดีแล้ว
Ice Banner ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ อืม มันหวานเพราะว่าข้างบนเป็นวิปครีม ด้านล่างก็เหมือนเป็นลาเต้ปกตินะคะ แล้วเขาก็โบกวิปครีมลงมาแบบแน่นๆอย่างนี้เลย เรา สั่งอันนี้มานะคะทุกคนมันคือครัวซองสตรอเบอรี่ไหนหันมาหน่อย
ครีมด้วย
อ๋อเป็นครีมอยู่ข้างใน
มีครีม
อร่อย ทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งกระเป๋าที่ร้าน
นี่ก็ยำมายังไม่ค่อยมีน้ำเลย
Visual Aid นะคะทุกคนอะ คือเดินมาร้านนะอยู่ข้างๆกับร้านนี้เลยนะคะ เราจะมานี่ Visual Aid นะคะ อยู่ชั้น บี หนึ่ง สามารถเดินขึ้นบันไดได้หรือว่าขึ้นลิฟต์ก็ได้นะจ๊ะ
ไอ้นี่หินเยอะเกาหลีอ่ะหินเยอะสวย
ดาดา ถึงแล้วค่ะร้านกระเป๋าร้านเสื้อผ้า ทุกคนตอนนี้คือกำลังเครียด ดูดิ คิวมาก น่ารักมากเลยเธอ สวยมาก ทุกคนจะบอกว่าที่ Visual Aid กระเป๋าสวยมากจริงๆ มันเป็นหนังแท้นะคะ ราคาก็เลยจะสูงนิดนึงประมาณแบบ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ถึงหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ดีไซน์ ตอนนี้นี่ตัดสินใจว่าจะยังไม่ได้น้องกลับไป เรานะคะก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวรอให้วันท้ายๆก่อน ถ้าเงินเหลือก็จะมาตามน้อง เพราะว่ามีใบที่อยากได้มากอยู่นะคะ แต่มันเป็นกระเป๋าหนังนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ว่าราคาเนี้ยคือถูก แล้วนะสำหรับหนังแท้นะมันใช้ได้นานแล้วก็ค่อนข้างดี ตอนนี้ คือทุกอย่างเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ทุกอย่าง วันนี้นะคะพีจะทำการ solo traveler
ใช่
โดยการน้องเนี่ยจะไปไหน
จะไปโคเอ็กซ์อควาเรียมครับ
เออ ดูเหมาะกับมึงอยู่นะ อควาเรียมนะ เออ
อควาเรียมมันเข้าใจปะ
ใช่ คือมันอาจจะไปอควาเรียม ส่วนนี้อาจจะพาป๊าไปกินเอ่ออาหารทะเลที่ Noryangjin ขอนแก่น แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน
อ่าบอกเหตุผลว่าทำไมเราต้องแยกกัน
เพราะ
อย่างแรกพี่ไม่ชอบกินนะ
อาหารไม่ชอบกินปลา
ชอบไม่ชอบกินปลาเลยใช่แล้วคือตอนแรกอะจะไปเพราะว่าพ่อพี่อะชอบอาหารทะเลมากอะไรอย่างนี้ก็เลยจะพาไปด้วยกันเนี่ยแหละ
อืม อืม
แต่สรุปพ่อพี่ก็คือไม่ไปแล้วฉันก็เลยอะ
ใช่ โอเค
มาเองก็ได้
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนแนวไปเลยแบบสับ
เปลี่ยนแนวไปเลย ชิชาไปกับพี่ไหม
ๆหรือ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยน้องตกลงเฉย
มันเอาจริงว่าชีวิตไอชีอะ
เออ
ไม่มีอะไรเลยเว้ยจริงๆกูพูดจริงๆคือถ้ามึงบอกให้มันเลี้ยวซ้ายอะมันก็เลี้ยวขวา
เอา
อ้าว
สรุปมันมีหรือไม่มี
มึงต้องถ่ายมาให้ดูแบบไอ้เนี่ย aesthetic อะดูแบบเกาหลีอะที่เขาถ่ายอะมึงเข้าใจปะ
เฮ้ยกู โอ้โหเฮียเหงาเกินจริงๆอ่ะตั้งกล้องแล้วถ่ายตัวเองอ่ะมันเหงาเกินจริงบ๊ายบาย
จ้าจาน ตอนนี้ถึง Noryangjin Market แล้วนะคะ เป็นตลาดปลาที่ ใหญ่ว่ากันว่าเป็นตลาดเหมือนตลาดขายส่งปลาที่ แม่ค้าต่างๆเขาก็มากันที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูทาง ก็เดินตามทางนี่ไงข้างหน้านี้เอง เดินออกมาเลี้ยวซ้าย
เข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่สังเกตได้เลยก็คือกลิ่นค่ะ กลิ่นจะมีความเป็นแบบทะเลสูงมากๆเลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบกลิ่นทะเลแบบสดๆเนี่ยไม่แนะนำอย่างมากนะคะ แต่ว่าของข้างในเนี่ยก็คือเยอะมากๆสมแล้วที่เรียกว่าตลาดปลาที่ใหญ่แห่งหนึ่งในเกาหลีใต้เลย พอเราเข้าไปนะคะ เจ้าของร้านต่างๆเนี่ยก็จะทำการกวักมือเรียกพวกเราค่ะ King Crab ไหมจ้า King Crab เด้อมี King Crab เด้อคือเหมือนรู้ว่าแบบชาวต่างชาติมาเนี่ยก็คือ King Crab แน่นอนนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆหาร้านที่ใช่หาร้านที่ชอบนะคะจนมาเจอร้านนี้แอบกระซิบบอกเลยว่าร้านนี้ co กับร้านอาหารที่แบบดีมากอ่ะเดี๋ยวไปดูกันจ้า
요거
อ๋อ
어, ten thousand?
ten thousand อือฮึ
어.
ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> อันนี้เราขอห้าตัวหมื่นนะคะทุกคน เราต่อรอง เราต่อรองราคากับเขาค่ะห้าตัวหมื่น อ๋ออ๋อเอาไหนอ่ะ
오, 한국말 잘하네.
โอ้อันนี้อ๋อ
เท่าไหร่
이만 오천 원.
이만 오천 원
어, 이만 오천 원.
อ๋อสองหมื่นห้า
ตัวหนึ่งเหรอ
อือฮึ
이거는 식당 올라가면 요렇게 딱 해서 바 비큐 하면 good.
อือฮึ อ๋อถ้าไปทำบาร์บีคิวก็จะอร่อย
어, 음.
สองหมื่นห้าห้าห้าพันห้าหกร้อยหกร้อยกว่าบาท
อืม ประมาณ ทุกคนตอนนี้เราซื้อวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปกินข้างบน ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาแล้ว วิธีการก็คือเราเนี่ยเลือกร้านที่เราเนี่ยชื่นชอบ แล้วก็สั่งนะคะอาหารแล้วก็คุยกันตกลงราคากัน แล้วก็เขาจะมีคนเนี่ยนำเราขึ้นมาข้างบนตามร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารอะอยู่ที่ว่าเราอะเขาเออทางร้านข้างล่างอะเขาจะดีลกับร้านอาหารอะไรไว้ข้างบนแล้วเราก็ขึ้นมานะคะเขาอะทางร้านข้างล่างอะดีลไว้กับฮันเฮนะคะ เราสั่งข้างล่างเสร็จใช่ไหมร้านข้างล่างก็จะได้รับเงินไป แต่ว่าร้านข้างล่างกับร้านข้างบนเนี่ยมันคนละร้านกัน เพราะฉะนั้นร้านข้างล่างรับเงินไปปุ๊บร้านข้างบนน่ะก็ต้องมารับเงินเราอีก
มีกดออกด้วย
โดย หัวที่มานั่งนะคะ ตามจำนวนหัวเนี่ยก็คือค่าที่คนละ ห้าพัน วอนนะคะ ทุกคนตก
ร้อยกว่าบาทร้อยสามสิบห้าบาท
คนละ ร้อยกว่าบาทเป็นค่าที่นั่งอ่ะแล้วก็มีค่าทำค่าทำเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไรอย่างฝั่งเราเนี่ยทำเป็น steam ก็คือนึ่งทั้งหมดเลยมันจะตกกิโลละประมาณ แปดพัน วอนก็ประมาณสักสองร้อยกว่าๆป่ะอย่างฝั่งเราวันนี้หมดน่าจะหมดประมาณกี่บาทคะป๊า
สามพันกว่าสี่พัน
ประมาณ สี่พัน
สี่พัน
ไม่เกิน ห้าพัน
สี่พัน
สี่พันนิดๆแล้วแต่แล้วแต่ด้วยนะว่าทุกคนมาปุ๊บสั่งอะไรบ้าง
มันแล้วแต่ร้าน
อันนี้เราได้ปู
สั่งร้านอะไร
king crab มันคือ king crab มี king crab นะคะมีหอยเป๋าฮื้อห้าตัว
กุ้ง
แล้วก็มีกุ้ง
ห้าตัวในกรุงเทพแม่งก็เป็นพัน
อืม อันนี้
ที่นี่แม่งสองร้อยกว่าบาท
ห้าตัว อันนี้เราห้าตัวเราขอคือจริงๆเขาสี่ตัวหมื่น
หมื่นหนึ่ง
หมื่น
วอน แต่เราได้ทำการขอเขาห้าตัวเขาก็เลยให้
โคตรถูกเลย
ห้าตัวสองร้อยเจ็ดสิบ
ห้าตัวหนึ่งหมื่นวอนนะคะทุกคนสองร้อยเจ็ดสิบบาท
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
ถูกมาก แต่ว่าที่เนี่ยหอยเป๋าฮื้อถูก อาจจะเพราะเขามีฟาร์มของตัวเอง
ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวตัวใหญ่มากใช่ แล้วก็มีหอยตลับนะคะ
ที่เกิดกุ้งหอย
หอยตลับคือแปดขีด
หอยหอยตับ
ที่มัน
อยู่ที่ประมาณ
บำรุงไง
เอ่อหนึ่งหมื่นวอนเนาะ แล้วก็เราสั่งแค่นี้เราไม่ได้สั่งปลาหมึกหรืออะไรไว้เดี๋ยวไปกินปลาหมึกผัดดีกว่า
มีกุ้งตัวหนึ่ง
มีกุ้งตัวหนึ่งกุ้งเหมือนกุ้งลายเสือไหม
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือยักษ์
ตัวเท่าแขน
ตัวเท่าแขนจริงๆ อันนี้เป็นหอยนะคะทุกคนมาแล้
วาย
ว มีหอยตลับ
ด่าไม่ทำทิชชู่
อันนี้คือหอยเป๋าฮื้อนะคะนี่นะคะ อันนี้เขาจะเป็นถังเอาไว้ให้เราเนี่ยเอาเปลือกมาใส่อย่างนี้ได้
โอ้ปวดหอย
แต่ว่าเราอ่ะพกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะทุกคน
ใช่ป่ะ
นี่ เพราะว่าเรากลัวว่ารสชาติมันจะไม่ไอ้นี่เรา
คนไทยอะเนาะ
เราก็เลยนี่ถนัดที่นี่ดีกว่า นี่พอฉันตัดแหละ พอฉันเตรียมละ
อุ้ย
อืมน่ากินมากใช่
ชิชาแล้ว
ขอขอลองชิมอันเล็กได้ไหม
ใช่ อันนี้คือ
อืม
หอย
ที่ไม่กล้ากินที่ก็เลยขอขอลองแบบ
นุ่มกว่าหอยตลับอีก
ลองกินดูเลย
นิดนึงขอเนี่ยลองอยู่
หอยตลับ
นี่ใส่จิ้มอร่อยมาก
สามอย่างใช่ไหม
อร่อย
สามสี่อย่างปะสี่อย่าง
อ๋อมีกุ้ง
เดี๋ยวเราจะขอลองจิ้มแบบเกาหลีก่อนนะคะทุกคนก็คือ
อร่อย
เป็นซอส
อร่อยขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม หอยอ่ะทุกคนก็สดอ่ะ เค็มๆ หอยตลับเค็มๆหน่อย
แต่อันนี้อร่อย
อืมป้าทำอันนี้ให้ลูกหน่อย
อืม
ใช่ป้าทำให้หน่อย
เนี่ยจะให้ทุกคนดู ไซส์ของมัน
ถูกมาก
ใหญ่อยู่นะ ที่นี่ถ้ามาก็หยิบน้ำได้เลยนะคะทุกคน
พี่นี่ทำ พี่นี่
กินได้
อาจารย์มา
อันนี้
นี่นี่นี่
อุ๊ย หอยเป๋าฮื้ออร่อยมาก
โอเคเอามา
อันนี้นะคะทุกคนคือตับของหอยเป๋าฮื้อ ที่เขาส่วนใหญ่จะชอบเอาไปทำแบบ
เอาไหมเอาเปล่าไหม
ถ้ามันเป็นสดๆก็เหมือนเขาไปทำเป็นซอสหอยเป๋าฮื้อ ซอสตับหอยเป๋าฮื้อ
เอากุ้งให้ป้า
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
หนูยกไป เนาะใช่ไหม
มา
โอ้ my god เลย
เด็ด แล้วก็มีอันนี้นะคะทุกคน
โคตรอร่อยเลย เรากินแต่พวกของเอเอเป๋าฮื้อดองเนี่ย
นี่ อันนี้นะคะคือ
กุ้ง
กุ้งลายเสือ
ปลากิน
นี่ปูตัวใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลย อุ้ยกระดองมันเอามาทำเป็นหัวหัวเคทาโร่ได้เลยอ่ะ นี่โอ้โหน้ำ นี่อันแรก อ่ะพ่อกูเริ่มละ นี่โอ้โห ใส่บึ้ม นะคะคุณพ่อก่อนเลยค่ะ โอ้โหมาแล้วเริ่มละ
ป้าใจเย็น
อร่อยไหม
อืม ทำหน้าฟิน
อร่อย
อร่อยไหมคะ
กินทะเลยังอยู่เลย
ปูเค็มแครงครับทุกคน
อ๋อเนื้อมันจะ
เราจะลองชิมแบบไม่จิ้มก่อน หืม หวานเจี๊ยบ
กุ้งก็หมดแล้ว
ตัวเหมือนเป็นปูอัดเลย
อืม
อร่อยมาก โอ้ยอร่อยมากอืม I love
ทำไมพีไม่มากับเรา
นี่เป็นปู lover
และนี่ก็คือ One Day with นิค่ะ บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยเป็นตัวเองกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิป ไอ เอ็น เอฟ พี จากของพี่ หรือว่าจะเป็น อี เอส เอฟ เจ จากนินะคะ เราสองคนก็เป็นตัวเองกันมากๆ ยังไงก็ฝาก Carrot Snap ไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย